เอาละครับผมครับสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ด้วยการกดติดตามด้วยก้อยกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Red Dead Redemption กันอีกเช่นเคยนะครับใน part ที่ อะไรวะ สิบหก หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็ตามชื่อคลิปแบบว่ามัน part ที่เท่าไหร่นะครับเออซึ่งวันนี้ครับทุกคนเราจะเดินทางไปที่เมืองชูปาโรซ่ากันนะครับไปหาคุณแลนดอนลิเกตนะครับไปทำ quest ของเขานะซึ่งตอนนี้เนี่ยครับทุกคนผมก็อยู่โคตรไกลเลยนะแล้วต้องกว่าจะขี่ม้าไปถึงเมืองชูปาโรซ่าเชื่อน่าจะอีกหลายนาทีเลยนะคือ part ก่อนเนี่ยเราได้ไปช่วยลุยซ่าไว้นะครับเอ้ยนี่เมื่อกี้เมืองอะไรวะไม่รู้เมื่อกี้คืออะไรช่างแม่งมันครับคือ part ก่อนเราไปช่วยลุยซ่าไว้นะครับแล้วเขาก็ทิ้งเราไว้ที่ ที่ไหนสักที่ดึงไม่รู้นะครับแต่ภูเขาอะนะเออแล้วแม่งอยู่อย่างไกลไอ้เชี่ย ต้องขี่ม้าอีกตั้งหลายนาทีนะครับกว่าจะมาถึงเมืองชูปาโรซ่า แม่ง what the fuck กับเกมเลยทิ้งกูไว้ขนาดนั้น พากูไปนะแต่ไม่พากูกลับไม่รู้อะไรของมันนะครับโอเคไม่เป็นไรช่างมันไม่ขนามือหรอกเออขี่ม้าชิวๆ โอเคมาถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย เมืองชูปาโรซา จัดไปเข้าทางเข้าตรงนี้เลย เป็นตอนกลางคืนด้วยนะเนี่ยทำ quest ได้หรือเปล่าวะอุ้ย ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้คืออะไรครับ เราเข้าไปดูหน่อย บานโค อุ้ยมีคนเดินออกมาว่ะ อยู่ใกล้ๆไอ้หมาตัวนั้นไว้นะในฐานะครูฝึกของมันน่ะถ้ามันมีปัญหาอะไรเรียกฉันได้เลย หมายความว่าอย่างไร ไอ้ภารกิจนี้คืออะไรอ่ะเดินตามหมาไปเหรอ คืออะไรหมาจะหา พวกโจรอย่างนั้นเหรอ เอ้ยลองลองดูดิ มันจะเดินไปไหนวะ อุ้ยอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะเจออะไรครับโอเคไปไป โจรเหรอใคร เอ้ยมันทำอะไรกันเนี่ยไอ้เชี่ยยิงแม่ง <laughs> มันทำเชี่ยอะไรกันวะเนี่ยยิงไปแล้ว ยังไงไม่ตายยิงซ้ำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่ยิงกูเอ้ยเดี๋ยว มึงจะไปไหน หลบเหรอหลบเหรออืมกระซวกเรียบร้อย ขี้แตกเลย <laughs> เรียบร้อยครับผม เดสมอลเลยมีอีกเหรอ เอ้ยมีอีกครับ โอ้ยนี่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  อะไรโจรขโมยของเอ้ยมึงขโมยอะไรขโมยอะไร ขโมยอะไรใครวะ ตายหรือเปล่า ไม่ตายเหรอไม่ตายก็ซ้ำ สวย เรียบร้อยไปแล้ว มีอะไรให้ปล้นไหม <laughs> มึงไม่ต้องขโมยกูขโมยเอง <laughs> ได้เป็นกระสุนปืนพกมาครับโอเคช่างแม่งมันครับปืนพกกูยังไม่มีเลย เอามาทำไมวะกระสุนมีแต่ปืนลูกโม่รีวอลเวอร์ อุ้ยเจออีกแล้ว มีคนขโมยม้า โจรม้าอะไรวะขโมยม้าเหรอเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนอย่าเพิ่งไปสิ ขโมยม้าชาวบ้านเหรอ ตายอู้เรียบร้อยแล้วไหมเนี่ย โอเคกลับไปที่ธนาคารนะครับแล้วก็ไปเหมือนจะไปรับเงินนะ จากใครวะโฟร์แมนโฟร์แมนไม่รู้โอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับไอ้เชี่ยไปทางไหนเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีกำแพงชิบหาย ยังไม่ค่อยชินเมืองชูปาโรซ่านะครับทุกคนคือเพิ่งมาได้ไม่นานนะ เพิ่งมาเม็กซิโกได้ไม่กี่วันเองนะครับ ยังไม่ค่อยรู้สถานที่สักเท่าไหร่สำหรับเมืองชูปาโรซ่าแล้วก็เมืองอื่นนะครับกูขี้เกียจเดินแล้ว เรียกม้ามาแม่งเลยครับโอเคมานี่ ให้กูขี่หน่อยแม่งขี้เกียจเดินมาช้าเว้ยโอเคไป ลูกรักไปเลย เราจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ <laughs> แต่ขี้เกียจเดินนะครับทุกคนแม่งเสียเวลาขี่ม้าดีกว่าเร็วดีมาแล้ว มีอะไรรับเงินใช่ปะ พูดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเว้ยเฮ้ย โอเค เหมือนเขาจะให้เงินมานะพู ห้าสิบกว่าเลยโอเค แจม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 มีชุดอะไรอัปเดตด้วยวะโอเคไม่รู้ช่างมัน ได้ค่าชื่อเสียงมาอีกห้านะครับ แจมเลย ขอดูหน่อยซิมีอะไรอัปเดตเออแล้วจริงๆมันมี ชุดหนึ่งด้วยนะครับทุกคนที่เราจะสามารถปลดล็อกได้ถ้าเรามาเม็กซิโกนะ แต่ผมสงสัยครับทุกคนว่าทำไมผมไม่ได้วะ เออนี่งงจริงนะ เนี่ยมันจะเป็นชุดนี้ป่ะ ที่มันจะมีเป็นผ้าและไม่รู้ขาดขาด สีแดงเหลืองๆค่าตัวเราอะ คือผมเห็นคนอื่นมาเม็กซิโกเขาก็ได้กันนะทำไมกูไม่ได้วะ เฮียงงจัด เขียนเป็นว่าช่างมันละกันครับทุกคนเดี๋ยวมันก็คงได้มาเองที่หลังหรือเปล่าผมอาจจะลืมทำอะไรไป โอ้โห quest quest แล้วนั่นลิเกตทำไม่ได้ครับต้องมาตอนเจ็ดโมงเช้าขึ้นไปนะครับโอ้อะไรเนี่ยโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้มันมีบ้านให้ซื้อนะครับเดี๋ยวลองซื้อดูเลยละกัน สองร้อยเลยวะเชี่ยโคตรแพงโอเคซื้อไป สวย คือเราจะได้มานอนใกล้ๆเลยนะครับจะได้ไปทำ quest แลนดอนลิเกตต่อนะครับสวย จัดไปได้เวลานอน save แล้ว เชี่ยบ้านโคตรแพงสองร้อยดอลลาร์ตรงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับซื้อๆนะ ผมไว้นอนได้ เวลาเราอยู่ใกล้ๆนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ Mexican poncho เฮ้ย มีชุดอัปเดตว่ะ เปิดได้ใส่ปะเนี่ยไอชุดนี้หรือเปล่าใช่ไหมอ้าวไม่ใช่เหรอชุด เอ้านี่ไง เฮ้ยใช่เว้ยใช่ปะ เออเนี่ยแหละโอ้โหได้แล้วเว้ยมันเป็นชุดที่ดูกากๆแต่ผมว่าใส่แล้วมันเฟี้ยวดีนะครับเออมีไอ้ผ้าเนี่ยเขาเรียกอะไร poncho เหรอไม่รู้เหมือนกันใช่ป่าวะโอ้โหแล้วแสงอย่างจ้าเชี่ย โอ้สว่างจัดกี่โมงวะตอนเนี้ย สว่างชิบหายเลยโอ้โหบ่ายโมงครึ่งเที่ยงครึ่งนะครับโอเคไปทำ quest เลยดอนลิเกตดีกว่าก็สงสัยตั้งนานทำไมไม่ได้ชุดนี้นะครับต้องมาซื้อบ้านหลังนี้นะแล้วแม่งอะไรกันวะน่ะ เล่นไพ่เหรอโป๊กเกอร์เหรอ แล้ว เอ้ย quest มันให้เรามาทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวรอดูไปก่อนนะ ผมหมอบ ผมไม่มีอะไรเลย ฉันหมอบอันสุภาพบุรุษขอบคุณมากครับโอ้เยี่ยมจริงๆเฮ้ยคุณมาสั้นเป็นไงบ้างอะ ผมสบายดีขอบคุณแล้วคุณล่ะสบายดีมากครับขอบคุณพระเจ้าเมียฉันตายอะ ดวงซวยเรื่องความรักนะแต่ดวงดีเรื่องไพ่อะ การส่งแชมเปญให้ทุกคนน่ะ
Keep playing, Mister Ricketts.
เล่นต่อสิ คุณลิเกต โอ้ ขอโทษนะคุณมุลเลอร์
I'm sorry, Herr Muller.
ผมจะเล่นกับคุณไปตลอด
I'll keep playing you in servitude for the rest of your life on Earth,
ชีวิตที่เหลือเลย ถ้านั่นทำให้คุณ happy อะนะ
if that makes you happy. Yes, I shall.
ใช่ ผมจะทำแบบนั้นแน่นอนงั้นก็ แจกไพ่เซ่
Well then, your deal.
โอ้ มาร์สตันนายจะมาร่วมวงเล่นด้วยไหม
Would you like to join us? I don't think so.
ไม่อะผมดื่มเฉยๆดีกว่า
I'm just Oh, come on.
โอ้นั่งก่อน สินั่งเลย
Sit down.
นั่งเลย
Sit down. Okay, then.
ก็ได้ครับ สุภาพ บุรุษ
Gentlemen, hey.
Na mach schon!
เร็วๆเซ่อย่าบอกนะว่าให้กูมาเล่นไพ่อ่ะ กูเล่นไม่เป็นนะเว้ย เฮ้ย เอาชิบหายแล้ว เกิดมาชีวิตนี้กูไม่เคยเล่นไพ่เลย ทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงนะครับทุกคนผมบอกเลยกูเล่นไม่เป็นนะเว้ย ถ้ามึงให้กูเล่นล่ะ ชิบหายแล้วเชียร์เล่นไงวะเนี่ยแลนดอนไปแจกไพ่แล้วครับทุกคน
Another American. Now I need two pairs of eyes.
กูไม่ เคยเล่นเลยเว้ย เอาจริง
Mister Marston,
แต่ไม่รู้นะว่าเนื้อ เรื่องมันจะบังคับให้ผมเล่น
I hope you realize you're in the presence of one of the keenest German minds in all of Mexico.
เล่นได้หรือเปล่า นะ เดี๋ยวลองดูไปก่อนครับ กดอะไรได้บ้างวะ
Fold!
ไม่รู้เหมือนกันครับ
Nothing like a game of poker to warm the soul.
อันนี้คืออะไร ลงสิบ บาทเหรอสิบเหรียญสิบอะไร
No, thank you. Look at that.
เอ้า
A little beginner's luck.
ทำไมขึ้นว่าผมชนะยี่สิบห้า <laughs> คืออะไรวะ กูเล่นมั่วเฮ้ย
Terrible.
ไอเชี่ยได้ตังค์เฉยหรือยังไงวะ ไม่รู้ เคคนนี้เขาแจกแล้วนะครับ ไพ่ของเราได้เป็นอะไรเนี่ย คือผมพอรู้นะครับว่าไพ่แต่ละ แต่ละใบคืออะไรนะ
And there was me thinking I wasn't gonna make any money today.
ครับแต่เล่นไม่เป็น ด้านบนนี้มันเลือกราคาการลงได้เหรอ ของเราเหมือนจะได้เป็นไอ้นี่มาด้วยครับทุกคน โ พแดงปะ
Muller, we might have to send you off prospecting for more silver soon.
หรือเขาเรียกหัวใจ วะ ไม่รู้นะครับกดมั่วแม่งเลยเชี่ยลงเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Call.
Check.
อุ้ยสามารถดูการ์ดบนโต๊ะได้นะครับ เมื่อกี้มีดอกจิก นะครับ
I'll check.
ตรงกลาง
Lady Luck is sure my
ทำอะไรได้อีกวะ โอ้ดูไพ่ตัวเองได้ เอ้ยนี่ไงผมมีข้าวหลามตัดสีแดงนะครับ A มีควีนมี แจ็ค
That's better.
ผมพอรู้อยู่นะ เรื่องไพ่อะพอได้อยู่ แต่เล่นไม่เป็นเลย กด มั่วแม่งเลยอะลงอะไรไม่รู้นะ
I'll call.
ครับ เออกดกดมั่วไปเมื่อไร
Not for me.
quest มันจะจบวะ เล่นไพ่ไม่เป็นไอ้เหี้ยเอาไงต่อเนี่ยโอ้ยสามารถหันกล้องดูได้ด้วย หันกล้องดูได้ด้วยว่ะจำจำ you check เรา สามารถเช็คเช็คอะไรเช็คการ์ดหรือลงหรืออะไรวะ
I'll check.
ไอ้เชี่ยเล่นไม่เป็น โอเค กดไปครับ มัวมัวแม่งเลยนะ เอาได้เวลาเปิดการ์ดแล้วนี่ว่าเปิดไพ่แล้ว ไอ้แล้วใครมันได้วะกูจะรู้ไหมเนี่ย กูเล่นไม่ เป็น
Looks like the table is turned.
เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะชนะหรือเปล่าเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ แกโกงอ่ะไอ้เวรเอ้ย
You fucking cheat!
เอาเรามาโกงเหรอว่าไงนะ
Excuse me? You fucking looked in my fucking cards, you fucking cheat!
แกแอบดูไพ่ฉัน น่ะ แกโกงชัดๆเลยอ่ะ ใจเย็นก่อนคุณมุลเลอร์
Now, Herr Muller, let's calm down.
อาจจะเข้าใจ
It must be some mistake.
ผิดก็ได้ ไม่มีเข้าใจผิดทั้งนั้นน่ะไอ้
There's no mistake, your Yankee friend here is a fucking cheat!
แยงกี้นี่แหละโกงเต็มๆอ่ะ ใจเย็นหน่อยคุณเยอรมันคุณสติตัวเองด้วย
Easy there, German. Calm yourself down.
Oh yeah, you know exactly what you did.
โอ้ใช่สิ แกก็รู้ดีนี่ว่าแกทำอะไรไป
Yeah, I know exactly what I did, friend, which was nothing.
ใช่ผมรู้ดีซึ่งก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้ผมอยากให้
I'd prefer if we all play a friendly game and no one get hurt.
เราเล่นกันดีๆ แบบเป็นมิตร และไม่มีใครต้องเจ็บตัว แกวางแผนกับหมอ
You, you planted this guy, Ricketts.
นี่ไว้ใช่ไหมลิเกต แล้วฉันจะทำไปทำไมอ่ะ
Now, what
ฉันก็ชนะนายไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
I beat.
ไม่เห็นเหรอใจเย็นๆ
Now calm down and let's finish the game.
แล้วเล่นให้จบเถอะ มันไม่มีเกมไพ่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
Huzzah. No more cards game.
เฮ้ยเดี๋ยว
Ease up.
ใจเย็นลงหน่อยเพื่อน เฮ้ย มันจะยิงกันซะงั้นชิบหาย ใจเย็น
There must be a name for this.
เรื่องแบบนี้ มันต้องมีชื่อเรียก
An impasse, sir.
ทางตันไง
An impasse.
ทางตัน
We could all die
เรา ทุกคนอาจตายตรงนี้
here.
เดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่สู้กับ
I'm not fighting you, Ricketts, but the Yankee here I don't like.
แกหรอกริกเก็ต แต่ ไอ้แยงกี้นี่ฉันไม่ชอบ เขาไม่ได้ทำร้ายนายนะมุลเลอร์แต่ก็ไม่ได้
He's done me no good either.
ทำดีกับฉันเหมือนกันน่ะ ออกไปข้าง นอกดีกว่าผู้ชนะเอาเงินไป
Outside, winner takes the pot.
ผู้
The winner will take what he wants.
ชนะจะเอาอะไรก็ได้ ส่วนอีกคน
The other man will be in no position to argue.
จะไม่มีสิทธิ์เถียง ซานเชสจะเป็น พยานให้ฉัน
Sanchez will be my second.
ตามใจเลยครับคุณเยอรมัน
As you wish, Germany. As you wish.
ตามใจนายเลย เรียบร้อย เก็บปืน หมายความว่ายังไงไว้ออกไปข้างนอกเนี่ย เดินไปกับฉันจอห์น ฉันอยากให้นาย
I want to make sure you know how this is going to work.
รู้มันต้องทำยังไงอ่ะ คือดวลปืนป่ะ ปกติเวลาโกงไพ่เราต้องไปดวลปืนใช่ ไหม
A duel is all about timing.
การดวลมันอยู่ที่จังหวะ
If you pull your gun too soon,
ถ้าชักปืน เร็วเกินไปความแม่นจะ ลดลง
less accurate. After you draw, pick your shots carefully, like I showed you.
พอชักปืน แล้วเลือกเป้าให้ ดีเหมือนที่ ฉันสอนไว้ พอ เลือกเป้าเสร็จ
Once you picked your marks, the rest, my friend, is in the hands of fate.
ที่เหลือเพื่อน เอ้ย ก็ปล่อยให้ชะตาลิขิต รีบๆให้มันจบไปซะ โอ้ ดวลปืนเหรอ ไอ้เชี่ยดวลปืนจริงด้วย
As soon as you draw,
ชิบหายแล้วทุกคนกูไม่เคยดวลปืน
Nobody steals from me, especially an American.
ด้วยเฮ้ย ก่อนหน้านี้ผมเคยเจอ quest ตามในเมืองนะครับ คือกูก็เล่นไม่เป็น บันไลเกิน <laughs> ไอ้เชี่ยกูจะยิงได้ไหมเนี่ย เอาแล้ว นี่แหละ feel คาวบอยจะจัด กดอนาล็อกนะครับ เพื่อเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมเลื่อนเป้าเหรอ โอเคเลื่อนขึ้นมา โอเคกดกดแม่งไป <laughs> กดมั่วแม่งไปเลย ผมจำได้ว่าเราต้องกดปุ่มตอนที่มันเป็นสีขาวนะ เป้าสีขาวเราต้องกด เอ้ยไอ้เหี้ยมันควักปืนมาแล้วยิงดิจอน เออ นั่นแหละ สวย อุ้ยมันตายแล้วใช่ไหม
Old Muller always plays cards too early.
มุล เลอร์น่ะชอบรีบเล่นไพ่ก่อนตลอด
Come on,
เอาละไปดื่มกันเถอะ
we've earned ourselves a drink.
เราสมควร ได้ดื่มอ่ะฉันคิดว่าคุณมุลเลอร์น่าจะเลี้ยงเรา
I think Mister Muller's buying.
<laughs> มันตายไปแล้วนะ ชนแก้ว เพื่อสุขภาพเนี่ยฮ่าฮ่าแกนี่เอง คนที่เขาเรียกว่ามาสตันใช่ไหม แกชอบฆ่าคนหรือเปล่า ดูฉันเชือดคอหลอนเซ่ เพื่อนคุณน่ารักดีนะคุณลิกเก็ต
Nice friend you got here, Mister Ricketts.
แกกับฉันมาสตัน เฮ้ย สู้กันตอนนี้เลย เราจะสู้กันตอนนี้ มึงไปห้าวมาจากไหนวะ
Careful, Marston.
มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใครฮัลโหล กูนี่ฆ่าศพมานับไม่ถ้วนนะเฮ้ย เราได้เวลามาดวลกับไอ้นี่อีกแล้วครับ มา เสนอมาเดี๋ยวกูจะสนองให้ไอ้เวนนี่ มาเลย วิธีการดวลน่าจะเหมือนกันใช่ไหม มาแล้วเอาแล้ว ป๊าบ ทำไมจอมันแดงๆสีแปลกๆวะ โอเคเอาเป้าขึ้นมา เล็งที่ไหน ต้องเล็งที่อะไรวะเชี่ยเล็งยากจัดเป้าไม่น้อยอุ้ยนี่ไงโอ้โห เฮ้ยยิงมือทีเดียวเลยเหรอ เฮ้ยยิงมือทีเดียวแจ๋วเว้ย
God, can a man
โถ่เอ้ยจะดื่มแบบเงียบๆไม่ได้หรือไง
smoke these bastards?
เอ้าลุยเลยจัดการพวกไอ้เวนี่โอ้โห ไอ้เจ้ามันโผล่กันมาครับโอเคจัดการก่อนเดินทำไมวะเดี๋ยว อะไรทำไม Dead Eye ผมเป็นแบบนี้วะ เฮ้ย Dead Eye สีแปลกครับทุกคนเป็นเพราะเราเมาปะเนี่ย <laughs> เกี่ยวหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ Dead Eye สีผมมันแปลกจัดเนี่ยทุกคน เกี่ยวเป็นเพราะเมาเหรอ Dead Eye <laughs> ไอ้เจ้าเกมเป็นแบบนี้ด้วยเหรอมันเป็นเพราะเมาใช่ไหม หรือว่าผมใช้ Dead Eye บ่อยไม่รู้โอเคช่างมันกูไม่ใช้แม่งแล้ว Dead Eye ยิงแม่งเลย เป้าสีแดงตัวไหนขึ้นเป้าสีแดงจุดสีแดงกูยิงแม่งหมดครับดีเร็วช่างแม่ง
Say this poker game is over.
เอาละคู่หู ฉันว่าเราพูดได้เต็มปากแล้วนะเกมโป๊กเกอร์นี่จบแล้ว ต้อง บอกเลยนะพวกนักท่องเที่ยวอย่างพวก
Well, I must say,
คุณน่ะนำสันติภาพกับความเจริญมาสู่ดิน
you tourists certainly bring peace and prosperity to this land.
แดนนี้จริงๆแต่เอา เถอะ
Then again, I doubt
ฉันไม่คิดว่ามุลเลอร์จะมีใครคิดถึงนะ
He wasn't much of a poker player.
เขาไม่ใช่ นักเล่นโป๊กเกอร์ที่เก่งอะไรเลยอ่ะ แล้วเจอกัน โอเคเรียบร้อย โอ้จบแล้วเว้ย สวยวิได้เงินมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคแจ่มเลยครับทุกคนตอนนี้ เราเล่น quest นี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเราโกงไพ่หรือเปล่านะหรือว่าเราแค่เล่นเก่งหรือว่ายังไงวะแต่รู้แค่ว่าเล่นไพ่กันแล้วก็ทะเลาะกันมีเรื่องกันได้มาดวลปืนกันครับสุดท้ายก็จบที่ โศกนาฏกรรมสำหรับคุณมูเรอร์เนี่ย <laughs> เรียบร้อยโง่เวนไม่รู้แล้วว่ากูเป็นใครนะครับกูเนี่ยอดีตมือปืนในแก๊งระดับตำนานเลยนะเว้ย โอ้ย quest ต่อไปสามารถทำของเลนดอนลิเกตได้ต่อครับ เหี้ยมีเยอะจังวะ แต่ก็ดีแล้วนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบ แลนดอนลิเกตเหมือนกันนะอืมเข้าขากันดีด้วยเป็นมือปืนระดับตำนานด้วยได้ฟังเรื่องราวแล้ว รู้สึกภูมิใจเหลือเกินดีใจที่ได้อยู่ใกล้ มือปืนระดับตำนานคนนี้นะครับเออช่างแม่งมันแพร่มอะไรวะโอเคว่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอ save ที่บ้านหลังนี้แล้วกันนะครับ อืมซื้อบ้านมาแล้วขอนอนเลยแล้วกันเพื่อเป็นการ save เอาเป็นว่าอย่างที่บอกไปนะครับบอกหรือยังไม่รู้ช่างแม่งมัน <laughs> เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ตามผมด้วยนะครับผม บาย ผมอัดรวดเดียวสองคลิปนะครับ part ที่แล้วกับ part นี้ คือเสียงเริ่มหายแล้วแต่ว่าแค่ลงกันคนละวันนะครับโอเคถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปละ